อ่ะพี่ไมค์ค่ะล่าสุดเลยสัมภาษณ์เลยได้ไหม
สวัสดีครับได้เลย
เออล่าสุดค่ะพี่ไมค์ค่ะได้รับอีเมลมาว่าคุณมีกำลังจะมีผลงานเร็วๆนี้ผลงานอะไรยังไงคะ
ครับ ครับ ไหนดูเขาดูอีเมล อ๋อ ก็เดี๋ยว จะมี เขาใส่หน้ายังไม่บอก
บอกไม่ได้เขาส่งเมลเขาส่งมาแล้วว่า
เอางี้เดี๋ยว รอแถลงข่าว 25 มันจะมีการแถลงข่าวที่25
อาจจะเป็นงานแสดงใช่ไหม อะไรนะ
ไม่ เอางี้มันจะมีงานที่ตอนนี้มีชายครับมีชายแน่ๆที่กำลังถ่ายอยู่แล้วก็มีงานอีกอันหนึ่งที่น่าจะออนช่องวัน
เออ ว้าว
อยู่ช่องวันใช่ไหมครับ ก็เลยรู้ก็เป็นงานอีกงานหนึ่งที่ไม่ใช่งานเพลงไม่ใช่งานซีรีส์เป็นงานแสดงเหมือนกันที่ผมเชื่อว่า
เออ เออแต่จะเป็นรูปแบบไหนใช่ไหม
ใช่แล้วเชื่อว่า คือผมไม่เคยเล่นบทอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ใครที่ชอบอะไรที่มีความสุขสนุกสนานดูในงานนี้น่าจะมีความสุขเพราะไม่ได้มีแค่ผม นักแสดงที่มาเล่นน่ะจะทำให้คนมีความสุขมีรอยยิ้มตลอดตลอด
แสดงว่าหลายๆคนก็คือเตรียมรับความสุขจากพี่มายได้เลย
คืออย่างนี้ยิ้มขี้แตก
พี่ใส่เหรอ
ล้อขี้แตก
เออ
แน่นอน
เอาอย่างนี้ไปเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เรายังไม่เคยได้ทำไหม
ไม่เคยได้ทำและไม่คิดว่าจะได้ทำคือเคยอยากลองทำงานแบบนี้แต่ว่า
เออ
แหมมันก็
เออเออ
คือเราไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้ดีหรือเปล่าแต่พอมันมีจังหวะมาแล้วก็อุ๊ยโอเคเพราะเราชอบความสุข
อ่า
เราชอบให้คนมีความสุข
เออเราก็เลยอยากแจกความสุขกลับไปให้แฟนๆบ้าง
อยากให้ทุกคนมีความสุขแบบยิ้มหัวเราะขี้แตก
เออ เออ
นั่นแหละ
ก็คือเร็วๆนี้เดี๋ยวจะเปิดโปรเจกต์นี้ให้แฟนๆได้รับรู้เนาะ
เริ่มถ่ายแล้วครับจริงๆตอนนี้เริ่มถ่ายแล้วแต่ว่าออนเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องรอทางทีมงานดีลกับช่องวัน
เออ เออ ก็จะเห็นไมค์อยู่ในช่องวันอีกสักพักใหญ่ๆเออ
ใช่ ใช่ครับโอ้ยเห็นอีกนานเลยครับโปรเจกต์นี้เห็นอีกไปเรื่อยๆยาวนานเลยครับ
เออ ยาวนานเออเอออ่ะล่าสุด เนาะ
ซีรีส์ชายอยากถามซีรีส์ชายจริงๆซีรีส์ชายตอนนี้เริ่มถ่ายทำแล้วแต่ว่า
อ่ะซีรีส์
มันมีกระบวนการที่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเหมือนกันนะเสียงดังแต่ว่าตอนนี้กระบวนการถ่ายทำไปเยอะมากแล้วเหลือ
ได้ยิน
เรื่อง pre-production แทบจะ 95% แล้ว มันเป็นเรื่องของดนตรีเพราะชายมันมีความเป็นดนตรีเข้ามาเกี่ยวมีความเป็น art ช่วง 70 6 69 70 ซึ่งดนตรีมันคือสื่อนำในการทำให้คนมีความสุขร่วมกันความรักกันความ หลายๆอย่างมันมีเสน่ห์แบบนั้นแบบเขาภาษาอังกฤษคือ nostalgia เราจะทำให้เรานึกถึงอดีตแต่เราอมยิ้มนั่นแหละคือเสน่ห์ของชายสำหรับผมนะ
แสดงว่าเรื่องนี้ก็ง่ายง่ายเลยง่ายเลยเพราะเกี่ยวกับดนตรีด้วย
เรื่องนี้จริงๆยาก ยากเพราะว่า character จะไม่เหมือนคินพอสเลย จริงๆเราไม่ใช่คนที่ extrovert แบบโว้อะไรเงี้ยแต่ว่าในชายเรามีความ extrovert ค่อนข้างสูง
อ่า
ใช่แต่เป็น extrovert ที่ชอบอยากเห็นคนมีความสุข อยากเห็นคนมีรอยยิ้มอยากเห็นคน ไม่มีรอยย่นจากตีนกา ที่หดหู่บนหน้า แบบพี่ผมไม่อยากให้เห็น ประมาณนั้น
เร็วๆนี้
พูดตรงไปหรือเปล่าครับ
พูดลงไป
งั้นขอโทษครับ
เร็วๆนี้ล่ะเดี๋ยว
ก็นั่นแหละเร็วๆนี้ ที่เริ่มถ่ายแล้วครับแล้วก็คิดว่าน่าจะ ongoing งานไปได้เรื่อยๆอย่างไม่มีปัญหาเดี๋ยวในปีนี้ได้ดูแน่นอนครับ2568
ล่าสุดเขาบอกมีตำนาน
ตำนานเรื่องอะไร
อะไรคะ
ไวรัลตำนานไมค์ภาคภูมิ
ว่า
นี้
มันคืออะไรอ่ะ
อะไรอะวงเล็บ
ไม่ใช่คือ เมื่อประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วมีคน
สัมภาษณ์กับไมค์เอนเตอร์เทน
มาถามแล้วก็ Nine Entertain ก็มาถามที่งาน GQ บอกว่าเฮ้ย เรื่องมีผัวคืออะไรคะพี่มายอะไรก็บอกเฮ้ยจริงๆการมีผัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอย่าเลิกกับผัวเพื่อไปหาใครสักคนไม่ดี
เออ
จริงๆเรามีใครที่เรารักเราชอบอยู่แล้วเขาดีกับเราเราควรจะดีกับเขาแต่ว่าสิ่งที่จะดีกว่าคือพาเขาอะไปในโลกของเราถ้าเขาชอบพี่มายชอบใครก็ตามที่เป็นศิลปินพาผู้ชายคนนั้นเนี่ยมารู้จัก
อ่า
มา enjoy พาผัวมาหา หลังจากนั้นเนี่ยที่มีงานมาเนี่ยผมเห็นประมาณ3 ถึง 3-4 คนที่พามางานนะ
เออ
แล้วก็เวลาไปเดินนั่นนู่นนี่ออกกำลังกายช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็จะมีอีกสัก 4-5 คน ผัวนะ ที่เป็นผู้ชายเนี่ยเดินมาหาเราแล้วก็ถ่าย ขอถ่ายรูปไปฝากแฟนหน่อยครับ
เออ
แล้วโอ้ แสดงว่าได้ผลจากนั้น
เคยมีคนพามาแบบหมายถึงว่ามีคนที่แบบตามชื่นชอบเราแล้วพาแฟนเขามาอวดเราไหม
นี่จริงๆงานปีใหม่ค่ายล่าสุดมี2คนเท่าที่จำได้นะครับ ก่อนภาพปัดเนี่ยจะมี2คน เขามาอะไรนะ เขามายืนยันตัวตนเลยว่าเนี่ยค่ะภาพหัวไปแล้วนะพี่มายแฟนเขาก็มาน่ารักครับน่ารัก2คน2คู่
งั้นเดี๋ยวพี่พาของพี่มาบ้าง ว่าพี่เป็นผู้หญิง
คือเราสนับสนุนให้แฟนคลับมีแฟนมีความรัก
นี่สนับสนุนให้แฟนคลับมีแฟนแค่คนเดียว
อ่า
ทีละคนไม่ครบซ้อนแล้วก็ไอ้ความไม่ครบซ้อนเนี่ยเอาเขามาด้วย
เออ
มายืนยันตัวตนว่า ฉันและเธอเราคู่กัน
อ่า
ที่งานของ Be On Cloud งานของมายหรือว่าที่ไหนก็ตามเวลาเจอพี่ที่อื่นก็เดินมาอันนี้เจอพี่มายอันนี้สามีหนูนะแฟนหนูนะผัวหนูนะอะไรก็ว่ากันไป
แล้ว แต่บางคนเขาก็อยากได้พี่มายเป็นแฟนไง
หรอ
เออไม่ได้หรอ
อ่ะ
หล่อเลยอะ
ตกใจด้วยเหรอ
อย่างนี้ อย่างแรกก่อนจะอยากได้พี่หรือใครเป็นแฟนต้องถามตัวเองก่อนว่ามีหรือยัง
เออ เออ
ถ้ามีแล้วก็โอเค แต่ถ้าไม่มีก็ ก็ลองรับพิจารณาก็ได้ครับ อันนี้ถามลึกลึกมากเลยครับ
เออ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 อย่างนี้งานเพลงล่ะพี่มายจะมีงานเพลงให้แฟนได้ฟังเมื่อไหร่
งานเพลงที่เป็นซิงเกิลตอนนี้โอ้อาจ ยากนิดนึงเพราะว่าตัวซีรีส์ที่โปรเจกต์ที่ถามไปทีแรกแล้วก็ซีรีส์ชาย
เพลงต่อไปนะครับ เป็นเพลงของผมเองนะครับผม
ค่อนข้างเป็นงาน craft มากมันใช้เวลาเยอะ
แต่งมาให้กับ
ทั้งร่างกายแล้วก็ตัว
ความรักที่ประชดประชันแล้วก็
production คือยกตัวอย่างชายจะมีเรื่องของเพลงมีเรื่องของ
ความรักที่เป็นพิษนะครับผมลองฟังดูนะครับ
หลายๆอย่างที่เราต้องเข้าไปคลุกคลี ในเชิงของ pre-production ด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่อันนั้นไป ก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะบทเยอะ คือโอเคเดือนนึงอาจจะถ่ายไม่กี่วันไม่ถึงอาทิตย์แต่ว่า ไอ้ตอนทำ pre-production อ่ะนะ เพลงเราเลยไม่อยากจะเราวางสล็อตไว้หลังชายแต่ชายก็ฉายในปี68แน่นอน
ก็แต่ก็คือยังไม่ทิ้งเรื่องงานเพลงแน่นอนแต่ว่าให้มันเป็น part part ของมันจบๆไปทีละ
ไม่ทิ้งไม่ได้คือเรื่องดนตรีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเสพงานดนตรีหรือว่างานสร้างงานดนตรี
part เนาะ
หรือเวลาเห็นใครก็ตามมีความสุขดนตรีผมว่ามันเป็นความสุขของผมอะ ทิ้งไม่ได้ถ้าทิ้ง ดนตรีมันคงเหมือน homeless ไม่ใส่เสื้อผ้า ความรู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆมันจะรู้สึกแบบ ไม่มีความสุขประมาณนั้นไม่มั่นใจตัวเอง
ก็เร็วๆนี้รอดูเนาะรอดูผลงานที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้
ฝากด้วยครับแต่แน่นอนอยู่ช่องวันครับน่าจะอยู่ช่องวันน่าจะนะเท่าที่ได้ยิน
ร้อยมากโอเคค่ะ อ่ะ insert แป๊บนึง
โอเคขอบคุณครับ
ใครไม่ได้บอกเขาเอาลำโพงอ่ะแป๊บนึง